ได้เวลาเก็บมานะคะ เพราะว่ามีถึงแม้มีห้าลูกแต่เขาแดงแล้วอ่ะ แดงพร้อมที่จะกินได้ สิสวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ วันนี้เวลสก็จะพาทุกคนชมผลชมดอกของต้นไม้หลังบ้านเรานะครับ สวนน้อยๆของเราครับ มีอะไรบ้าง อันนี้ต้นเชอร์รี่นะครับ ออกมาประมาณห้าผลครับ โอ้โห สวยมากเลย ไหนโชว์ทุกคนต้นต้นบลูเบอร์รี่หน่อยนะครับ โชว์ทุกคนได้ไหมครับ มาแล้ว โชว์ทุกคนหน่อยแล้ว นี่ต้นอะไรครับ บลูเบอร์รี่
Blauwe bessen.
Blauwe bessen yummy บลูเบอร์รี่สีสวยมากเลย อ่า ตอนนี้เป็นสีชมพูแบบว่ากึ่งๆจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็มีสีม่วงแบบว่าพร้อมที่จะกินมาหนึ่งสองสามมาพวงน้อยๆข้างหลังอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ชื่อต้นนี้ก็มีอายุประมาณสองปีได้ มิโกะซื้อมาแบบเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วออกมาหน่อยนึง ปีนี้ออกมาเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ ปุ๊บ ส่วนนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่นะคะ ยังไม่ออก แต่แบบลูกดอกเขาก็เริ่มออกมานิดหน่อยนึงละ ก็หวังว่าปีนี้จะได้กินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ จากสวนน้อยหลังบ้าน สตรอเบอรี่ ต้นกุหลาบนี่คือแบบใกล้ตายแล้วแน่เลย แต่ก็พยายามเลี้ยงเขาอยู่พยายามรักษาเขา อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ ออกมานิดเดียวเอง แล้วก็มีหอมหน่อยนึง คือแบบปลูกแบบมั่วๆนะคะทุกคน แต่เขาก็ยังแบบออกผลมาให้เราได้บ้างอะไรเงี้ยเนาะ And let's go ครับ Let's go ครับ สวัสดีทุกคนยังครับ สวัสดีครับทุกคนกันนะ สวัสดีครับกัน สวัสดีครับ เย้สวัสดีครับ ทั้งหมดที่เก็บมานะคะ ก็มีสามลูก ไปเก็บบลูเบอร์รี่ดีกว่าค่ะทุกคน จริงๆเก็บไปแล้วล็อตหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องรอให้มันม่วงเข้มก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาอีกสักล็อตหนึ่งแล้ว คือจริงๆต้องรีบเก็บเพราะว่าเดี๋ยวนกจะมากินนะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าได้เยอะไหมเอาข้างในสุดก่อนดีกว่า เข้มเอาเข้มๆที่สุด เพราะไม่งั้นมันก็จะเปรี้ยวอยู่นะคะ ถ้าเกิดแบบยังมีอมชมพูเยอะหน่อย แต่เอาเราเอาเข้มที่สุดนะครับ ไปดูซินี่ก็เข้มอยู่ อันที่มันยัง ม่วงๆชมพูนะคะ มิโกะก็จะแบบ เอาอีกสักวันหนึ่ง เพราะน่าจะกินได้แล้ว ปีนี้ดกมากๆเลยค่ะ ดีใจมาก ที่ได้กินเยอะหน่อย ปีที่แล้วแบบออกมาแล้วก็แบบไม่ทัน เพราะว่านกกินเยอะเลย <laughs> ปีนี้นกน่าจะกินไม่ทันเรานะคะ ปึ๊บ เรารีบ พอมันม่วงเข้มปุ๊บเนี่ยค่ะ แล้วก็รีบเลย มันยังมีออกมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนยังมีสีเขียวๆน้อยๆ ชมพูน้อยๆออกมา ขนาดพูดตรงๆนะคะ ปลูกไม่ค่อยเก่งมากแต่คือ เขาทนมากเลย ทนทั้งหิมะ ทนทั้งฝนแดดนะคะ อากาศที่ holland พูดตรงๆก็คือแบบ แปรปรวนมากนะคะ หนาวด้วย ปุ๊บ ร้อนก็ร้อนแบบแห้งเลยค่ะ คือถือว่าดกมากค่ะสำหรับต้นเล็กแบบนี้ต้นมิโกะ จึ๊บ จึ๊บ เก็บให้หมด โอ้ยังมีข้างในอีกถือว่าเยอะจริงๆค่ะ คือต้นเล็กพุ่มเล็กแบบนี้นะคะ ทุกคนคือให้เยอะมากเลย สงสัยจะต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ จริงๆพวกการเพาะปลูกของมิโกะก็ไม่ค่อยได้เก่งกันมากนะคะ มิโกะกับเวสซี่ แต่ก็คือมั่วๆเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูอ่านศึกษาเพิ่มเติมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ถามคนที่รู้บ้าง มิโกะคิดว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกระถางแบบเป็นพุ่มใหญ่ อันนี้เขาจะได้ให้ลูกเยอะหน่อย โอ้ยทุกคนคะเยอะมากๆเลย ปูขอบคุณมากนะคะ น้องบลูเบอรี่ น้องบลูเบอรี่ จึ๊บ อุ๊ยหล่น เยอะมากๆค่ะ ปุ๊บปุ๊บเอาข้างนี้ก่อน จึ๊บ อืม บลูเบอรี่จากสวนน้อยต้นน้อยของมิโกะเลยค่ะ ยังมีให้เหลือ ยังมีเหลือให้เก็บอีก เย้ อันนี้ส่วนของต้นสาระแหน่ค่ะ ต้นมิ้นท์ อันต้นมะเขือเทศ ต้นส้มแพร นะคะ โอ้ใบมิ้นท์ น่าเด็ดกินมาก อันนี้เป็นต้นแพรค่ะ ปุ๊บต้นแพรนี่ลูกเขาออกมาหนึ่งลูกนะคะ คือแบบข้างบนยอดสุดเลยมองไม่จับไม่ถึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนใหม่ครับ ดอกไม้นะคะก็ส่วนส่วนของดอกไม้ก็คือ โดนพายุโดน ฟ้าผ่า <laughs> ก็คือแบบว่าฝนตกบ้างแห้งแล้งบ้างอะก็เลยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่วันนี้เวลส์ก็มาโชว์สวนน้อยทุกคนเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go บ๊ายบายยังไงครับ ด้วยดูยังไง Love love.